ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ที่หลังคาเหล็กมังกรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับวันนี้ทางคิงได้มาเป็นรอบที่4นะวันนี้ได้รับเกียรติจากเจ๊นะครับซึ่งเข้ามารับชมการ test สกรูของคิงนะครับวันนี้ทางคิงก็จะ test สกรูรุ่น ECOTEK นะซึ่งมีความคมและก็ความไวและก็เป็นสกรูรุ่นที่เป็นหัวสีนะครับ วันนี้เราจะยิงสกรู ECOTEK ซึ่งมีความยาว 48 มิลรุ่น OD และเป็นหัวสีนะให้ทางเจ้าของร้านมังกรหลังคาเหล็กนะอำเภอเมืองสิงห์บุรีได้รับชมนะครับขั้นตอนแรกนะเริ่มในการ test ได้เลยนะครับเราจะใช้สกรู 48 มิลนะรุ่น OD 16 มิลหัวสีนะยิงเหล็กหนา 2 มิลนะครับ ตัวแรกนะเรายิงเข้าไปแล้วนะจะให้เห็นความคมของสกรูนะว่ามีความคมระดับไหนนะสามารถเจาะเหล็กหนา 2 มิลได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งความคมของ ECOTEK เนี่ยเป็นสกรูที่มีความไวนะมีความรวดเร็วมากในการยิงเหล็กนะ ตัวที่3นะยิงเข้าไปแล้วนะก็จะเห็นความคมของสกรูนะโดยที่ช่างยิงเข้าไปเนี่ยไม่ใช้แรงย้ำหรือว่าแรงกดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นหัวสีด้วยนะครับซึ่งทางคิงได้ออกมาสู่ท้องตลาดนะก็จะเห็นว่าหัวสีเนี่ยเมื่อยิงเข้าไปแล้วเนี่ยสียังมีความสดนะแล้วก็สียังติดกับหัวสกรูอยู่นะครับตัวที่5นะยิงเข้าไปนะ5ตัวนะครับทั้งหมดวันนี้ที่เรามายิงสกรูทั้งหมด5ตัวให้ร้านหลังคาเหล็กมังกรอำเภอเมืองสิงห์บุรีได้รับชมนะวันนี้จะขอสัมภาษณ์ทางเจ๊หน่อยครับว่าความคมของสกรูคิงเนี่ยมีความคมและมีคุณภาพดีไหมครับเจ๊ครับวันนี้ครับ
ดีค่ะดีค่ะ
ครับดีระดับไหนครับคะแนน10 คะแนน
ลูก ถือว่า ก็ให้9แล้วกัน
9นะครับโอเคครับแล้วสีที่ยิงเข้าไปเนี่ยไม่มีร่อนไม่มีถลอกเนี่ยเจ๊คิดว่าหัวสีแบบนี้ช่างพึงพอใจระดับไหนครับ
ค่ะ ช่างพอใจค่ะ
พอใจนะฮะครับวันนี้ทางคิงก็ขอขอบพระคุณทางเจ๊มากนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับและให้ทางคิงมา test สกรูนะครับขอบพระคุณมากนะครับเจ๊ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ